ท่านผู้ชมครับความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการโจมตีด้วยโดรนนะครับขีปนาวุธล่อนและโดรนทางทะเลของยูเครนที่ไปโจมตีนะครับท่าเรือโนโวรัสซิสเมื่อวานนี้ดูเหมือนว่ามันสร้างหายนะอย่างใหญ่หลวงให้กับรัสเซีย ปริมาณการส่งออกน้ำมันสำคัญในท่าเรือสำคัญในพื้นที่แถบทะเลดำนั่นแหละครับดูเหมือนมันถูกปิดตัวลงสามแห่งแล้วนะครับไล่ตั้งแต่พื้นที่ไครเมียมาที่ตูอัปเชและก็มาถึงที่โนโวรอสซิสล่าสุดสถานการณ์ที่การส่งออกน้ำมันในพื้นที่แถบนี้ตอนนี้มันถูกหยุดชะงักโดยทันทีตามรายงานของสื่ออย่างรอยเตอร์สถานการณ์น้ำมันที่ครึ่งหนึ่ง สองจุดสี่ ล้านบาร์เรลต่อวันนี่แหละครับถูกส่งออกทางผ่านทางท่าเทียบเรือท่าส่งออกน้ำมันสถานการณ์ตอนนี้ในการส่งออกน้ำมันทางทะเลดูเหมือนว่ารัสเซียเหลือทางออกทางเดียวนั่นก็คือที่อุชลูกาซึ่งก็จะอยู่ในพื้นที่แถบทะเลบอลติกซึ่งพื้นที่แถบนี้ก็เคยถูกโจมตีมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ความเสียหายไม่มากสถานการณ์ตอนนี้การส่งออกน้ำมันในทะเลดำมันถูกหยุดชะงักไปโดยสิ้นเชิงเทียบเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณความต้องการน้ำมันทั่วโลกและปริมาณน้ำมัน สองจุดสอง ล้านบาร์เรลต่อวันนี่แหละครับมันหายไปมันทำให้น้ำมันดิบของโลกพุ่งทะยานไป สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานนี้สถานการณ์ที่รัสเซียอาจจะต้องเพิ่มการส่งออกทางด้านทางท่อนี่แหละครับอาจจะส่งไปทางจีนรวมถึงประเทศทางด้านแถบทะเลแคสเปียนนี่แหละครับแต่ไม่ใช่มีอะไรรับประกันนะครับว่ายูเครนจะไม่โจมตีการส่งออกน้ำมันทางท่อซึ่งดูเหมือนพิกัดการโจมตีถ้าเผื่อมีการระบุแน่ชัดแม่นยำนี่แหละครับการโจมตีระบบขนส่งน้ำมันทางท่อมันจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนหายนะที่เกิดขึ้นจากการโจมตีด้วยโดรนและขีปนาวุธล่อนเนปจูนเมื่อวานนอกจากท่าเทียบเรือขนส่งน้ำมันที่โนโวรอสซิสแล้วนะครับมันมีระบบป้องกันภัยอากาศ เอส สี่ร้อย หนึ่ง